ตอนนั้นเขาโปรโมทมาเลยว่าเอ้ยฉันจะมี voice command สั่งการเสียงนะอะไรพวกนี้
เปิดตรงไหนพี่ไม้
ตรงนี้ครับ ขึ้นรถมาคุณก็มีปุ่มให้กดอย่างสนุกสนาน
นี่ว่าต้นคลิปว่าเลขไม้น้อยดูเลขไมล์ทุกคน
มา เดี๋ยวจะหาว่าโม้รถเพิ่งเข้าไมล์น้อย คิดว่าคันนี้แป๊บเดียว เช็คเช็คเอา
สวัสดีครับวันนี้พบกับไอซ์อีกแล้วนะครับอยู่กันในช่องกูว่าแล้วมึงต้องขับนี่และก็มากับพี่ไม้ครับวันนี้พี่ไม้มีอะไรมาแนะนำ
สวัสดีครับ มึงต้องขับ นะ วันนี้นะครับเป็นรถ crossover นอกกระแสอีกคันหนึ่งหลายคน
crossover
ลืมไปแล้วหรือเปล่าว่ามีรุ่นนี้นะ คือเจ้า Ford EcoSport ครับผม รุ่นนี้พัฒนามาจาก Ford Fiesta
พัฒนามาจาก Ford Fiesta
ใช่ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เขาจะคล้ายๆคลึงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่เบื้องต้นคันนี้กระซิบมาว่า ไมล์น้อยมากๆ
ไม่น้อย ราคาล่ะน้อยไหม
จะบอกเลยไหม จะบอกเลยไหมเอาอย่าบอกท้ายคลิปดีกว่า
บอกท้ายคลิปเดี๋ยวรอดูตัวรถกันก่อนดีกว่า
ดูตัวรถกันก่อนดีกว่า
อันนี้เหมือนรถเพิ่งเข้ามานะพี่ไม้
เพิ่งซื้อมาเมื่อวานครับ ผมไปซื้อมาเองนะครับ จากมือลูกค้าเลย
จากมือลูกค้าเลยเพราะว่ารู้ได้ยังไงว่ารถเพิ่งเข้าดูดิยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย
<laughs> ยังไม่ได้เก็บงาน
อันนี้ไม่รู้ว่าไปขูดอะไรมานะ
ใช่ อันนี้
แต่น่าจะเฉี่ยวนิดนึง
เห็นเขาบอกขูดไอ้รั้วบ้านตอนตีวงเข้าบ้านอ่ะ
อ๋อ รั้วบ้านเป็นเรื่องปกติ
ใช่คือเขา
ทุกคนต้องเคย
<laughs> อันเนี้ยลูกค้าเขาเป็นผู้หญิงเลี้ยวแต่รถเข้าศูนย์เต็มแม็กเลยนะ
อ๋อ เข้าศูนย์ตลอด
เข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอด
แสดงว่า service ดี
ใช่ คันนี้ก็เป็น Ford EcoSport ตัวรองท็อปตัว Trend
ตัวรองท็อป
ใช่ Trend ตัวนี้ก็จะต่างกับตัวท็อปแค่สลูป
อ๋อตัวท็อปมีซันรูฟ
ใช่ต่างกันแค่นั้น
ตัวนี้ไม่มี
แต่มันจะมี rack หลังคาเหมือนกันเห็นไหมมีราวหลังคาเหมือนกัน
มีหลักหลังคาใช่
ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้
ไฟตัดหมอก
นะ กระจังหน้าเขาก็ขนาดใหญ่นะครับ เป็นแถบสีเงินข้างในเป็นรังผึ้งเนาะ โลโก้ Ford นะครับ ถัดไปมีอะไรน้องไอซ์มีรอย
มีรอย <laughs> ใช่แต่ต้องจัดการปรับสภาพให้นะ
เดี๋ยวตรงนี้จัดการให้ ล้อแม็กล่ะ เดี๋ยวมาดูล้อแม็กหน่อยว่า ยางปี 2020 นะ เป็นล้อขอบ 16 นิ้ว 205 60 16 นะครับ
ล้อแม็กมีรอยนะจัดการให้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้
โอเคได้
ใช่ ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะครับเอ้ย กระจกมองข้างของ Ford มันจะมีไอ้ตัวนี้ไว้เพื่อนๆ เห็นไหมมันจะมีแถบเป็นเส้นๆน่ะ ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นมุมกว้าง
อ๋อ
คือถ้าเป็นกระจกมุมปกตินะ
อ๋อ
แต่ไอ้ตรงนี้เหมือนมันจะแบบวึบออกมาอีกอะให้มันมองเห็นแบบมุมอับมากกว่าเดิมเนี่ยไอ้ตรงนี้
อ๋อใช่มันมีส่วนเว้านิดนึง
ใช่
กันศาสตร์ติดมาให้กันศาสตร์เหมือนกันศาสตร์แท้เลยนะเนี่ยติดอย่างเงี้ย
กันศาสตร์ ของแท้ของแท้
ติดอย่างนี้นี่
ถ้าเป็นไอ้คีบล็อกข้างในของแท้ ใช่มาดูรอบคันกันต่อครับ มี rack หลังคามาให้ไอ้ตัวนี้เห็นบางคนเขาก็ไปแต่งแบบแนวแคมปิ้งหน่อยอ่ะ
แคมปิ้งสไตล์แคมปิ้ง
เขาก็สามารถแบบใส่ rack เพิ่มได้เพราะข้างในมันจะมีขายึดรองรับอยู่แล้วยางอะไหล่
มียางอะไหล่ด้านท้าย
จุด โดดเด่นของรถรุ่นนี้เลยคือยางอะไหล่
ใช่
เมื่อกี้ตอนถอยออกจากเต็นท์น้องๆกลัวจะถอยชน พี่เลยบอกว่า
ไม่ต้องชนไม่ชนหรอกเพราะว่ามันจะชนถึงยางอะไหล่ก่อน
มันจะโดนยางอะไหล่ก่อน นะครับก็มียางอะไหล่มาให้ขนาดใหญ่เลย นะครับมีอะไรอีกเอ่ยตัวนี้เซ็นเซอร์ไม่มีมาเนาะเซ็นเซอร์ไม่มีกล้องไม่มี
เซ็นเซอร์ไม่มีกล้องไม่มีแต่ว่ามันเปิดท้ายยังไง
เป็นรองท็อป
มันไม่มีมันเปิด
มันไม่มีที่ดึงเนาะ
ปกติ CRV มันก็จะตรงนี้เลยถูก่ไหม
ใช หาดู
ไม่มีทุกคนเปิดตรงไหนพี่ไม้
ตรงนี้ครับ
อ๋
นี่เฮ้ยมันแฝงกับไฟท้ายนะดูฝั่งนู้นดิเห็นไหมแล้วมาฝั่งนี้
อ เออ
มันแฝงแบบเนียนๆอ่ะ นี่กดปุ่ม ปุ๊บนี่
อ๋อ อ๋อกดปุ่มนี้
แล้วเปิดแบบออกข้างอย่างนี้นะ ข้างหลังมันก็เพียงพออ่ะมันก็ถือว่าเพียงพอนะในรถไซส์เนี่ยเนาะ
เออ อืม
crossover เอาจริงกว้างกว่ามาสด้า 3อย่างเงี้ย <laughs> แต่ข้องใจอย่างหนึ่งมาดูหน่อย
เออเพียงพออันนี้ก็
มึงมีแค่เนี้ยมันมีแค่เนี้ยจะทำอย่างนี้มาทำไม อะ เพื่อนๆจะทำอย่างนี้ทำไม
เออ เออจะทำทำไมเนาะเอาออกไปเถอะเกะกะ
<laughs> มันมีอยู่แค่เนี้ย
โอเคก็ถือว่า
มันมีอยู่คืบเดียวเพื่อนๆ
ใส่ใจใส่ใจแล้วกันเขาอาจจะใส่ใจเรา
เนี่ยเรามาดูใกล้ๆดิ มันมีอยู่คืบเดียว
คืบเดียวจริงๆ
มันมีอยู่คืบเดียวเนี่ยไอปิดสัมภาระคือจริงๆเป็นแบบแผ่นปิดก็จบแล้วนะ
อ่าใช่
คือจะทำมาแบบ
ก็ให้ดูหรูหน่อย
เนี่ยเอาขนาดไม่ต้องปิดก็แทบจะหมดอยู่แล้วนะ
ก็จะหมดแล้วมองอะไรก็จะไม่เห็นอยู่แล้ว
นะครับข้างล่างมีอะไรไหมไหนดูซิ
ก็จะมีอุปกรณ์ถอดลงถอดล้อ
มีอุปกรณ์ถอดล้อมีแม่แรงนะครับตรงนี้เพราะยางอะไหล่เขาอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว
แม่แรงให้ รถเดิมๆไหมเนี่ย
เดิมสนิทน็อตไม่ขยับนี่ดูนี่มาดูตรงนี้
ฟอร์ดดูง่ายนะ เพราะว่าฟอร์ดมันจะมีโลโก้สลักของมันอยู่อะ
ใช่มันจะมีโลโก้ตลอดเห็นไหม น็อตไม่ขยับนี่ตรงนี้เลยเห็นไหมหัวน็อตไม่ขยับตะเข็บซ้ายขวาเดิมสนิทนะครับเหรียญบาทยังอยู่ครบนี่เลย
เนี่ย อ่า
นะครับรถคันนี้เจ้าของเดิมบอกไม่เคยเคลียร์สีนะผมก็เลยเดินดูรอบคันจริงเว้ย
ไม่เคลียร์
คันนี้สีเดิมทั้งคัน สีเดิม
สีมันไม่ได้ไม่สีเทาแบบเขาเรียกว่าอะไรสีเทาแบบเนี้ย
มันเทาแบบเทาดำแต่ว่ามันมีความนมนมหน่อยอ่ะ
เออมันมีนมหน่อยสวยนะ
มันนมนมเมื่อกี้ผมถ่ายรูปเดี๋ยวจะไปโพสต์ขายกันนะเนาะ
อ่า
ถ่ายออกมามันออกเทาแลมโบเว้ย
เออมันเวลาออกแดดสวยมากเลยอะ
ใช่มันออกเทาแบบเทาแลมโบอ่ะ
เทาแบบเทาสวยเลย
ใช่ใช่
โอเคภายนอก
อ่ะเดี๋ยวไปดู
ภายนอกประมาณนี้
ภายในกันดีกว่า
ไปดูภายในดีกว่าไป
ไปดูภายในดีกว่าป่ะ
เบาะหลังอะไรขึ้นเบาะหลังก่อน
เบาะหลังเลย เดี๋ยวสตาร์ทกันนะร้อนจังเลย
อ่า เบาะหลัง ก็ นั่งสบายนะหัวโป่งโล่งแล้วก็สเปซด้านขาเนี่ยก็คือโอเคเลยยืดขาได้
ไอสูงเท่าไหร่ครับ
ไอ้สูง170
170 headroom เหลือเท่าไหร่ลอง
ใช่ อุ้ย
กี่กำปั้น2 กำปั้นโอ้โห
สองกำปั้นเหลือๆนอนเอนได้พิงได้
legroom ก็ยังเหลือๆโอเค
legroom ก็เหลือ มีที่วางของให้ตรงนี้
เอ้ยเบาะมันปรับเอนได้ด้วยนะมันจะมีเชือกอยู่ลองดึงเชือกดูสิ
จริงเหรอ
เห็นไหม
เดี๋ยวลองปรับเออนี่ไงอยู่ข้างๆ
มันปรับเอนได้ใช่อันนี้พี่ดันไว้หลัง ใช่ไหม
อันนี้
ใช่
อ๋อ ปรับได้
ปรับได้แล้วก็พับลงมาได้ด้วย
อ๋อนี่อันนี้ก็จะเอนประมาณนี้แต่เสียอย่างเดียวไม่มีที่วางแขนตรงนี้
มันไม่มีที่วางแขนมีช่องวางแก้วน้ำเอามีตรงนี้ช่องเดียว
ใช่ มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้แต่ที่วางแขนฝั่งนี้มีให้ถือว่าโอเค
อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อมีที่วางแขนโอเค
ฝั่งขวา แต่ฝั่งนี้ไม่มี
แต่ไม่มีที่วางแขนตรงกลางเนาะ
โอเคแล้วฝั่งพี่ไม้เป็นยังไงบ้าง
มาดูข้างหน้าหน่อย ข้างหน้านี่หน้าตาคุ้นเคยกัน มันจะคล้ายๆเฟียต้า
อืม
คล้ายเลยแหละ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกับตรงช่วงช่องแอร์ตรงนี้
อ
ที่มันจะไม่เหมือนเฟียืต้า
ม
ตัวนี้นะครับเป็น Sync Microsoft นะครับ ก็คือตัวระบบข้างในจอเนี่ย มันเป็นคอมพิวเตอร์ ก็คือมันสามารถตั้งค่านู่นนี่นั่นได้เยอะเลยนะครับ เห็นไหมดูปุ่มมันดิคือรถรุ่นนี้เป็นรถที่ถ้าคนไม่เคยขับอ่ะ ต้องใช้เวลาเรียนรู้กับมันหน่อย
อ่า
เพราะปุ่มมันเยอะ
ปุ่มเยอะจริง มีเบอร์โทรให้กดเลยนะ
ปุ่มเยอะ เนี่ยกดเบอร์ได้ <laughs> เหมือนโทรศัพท์เลยเนาะเนี่ย
เออกดเบอร์ได้เลย
ตำแหน่งแบบใช่เลยอะ ตำแหน่งใช่เลย
อืม
นะครับ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็มี voice command ด้วย
Voice command คือการสั่งการด้วยเสียง
สั่งการด้วยเสียงนะครับ test ไหม
อ่ะ ลองดู
test นะอ่ะเดี๋ยวลองกันนะอ่ะเดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆหน่อย
อ่ะ เราต้องกดปุ่มนี้ใช่ไหม
นี่นะปุ่มนี่นะ สั่งการเสียงนะ กดปั๊บ
Bluetooth audio, please say a command.
Radio
I didn't understand you.
I didn't understand it <laughs> สำเนียงเราไม่ได้แล้วพี่ไม้
Please try again. I didn't understand you. Please try again.
Please try again.
Bluetooth Audio
Sorry, I didn't understand you.
Sorry,
Sorry sorry
Next time, if you want to play a
I didn't understand.
เอา
song,
<laughs>
say the command, play track,
เป็นว่าใครสำเนียงดีๆ ก็มาใช้มาหน่อยแล้วกัน เนาะ
followed by the name of the track.
โอเค แอ
You can also say, play album,
ร์เป็นแบบ manual นะครับแต่ก็มี ตัว Max AC มา
followed by the album name, or
ด้วยไอ้
Mac AC คืออะไร
play artist,
Max AC คือถ้า จอดโอ้ยมันพูดไม่หยุดเลย
followed by the artist's name.
<laughs>
<laughs> Max AC มันคือตัวสมมุติเราจอดตากแดดเนี่ย แล้วเราต้องการลมที่แบบแรงเลยมันร้อนมากไม่ไหว เนี่ย
ปรับ
มันจะให้ความเย็นแล้วลมมันจะแรงมากๆ
เออ มันเย็นขึ้นมาเลยอ่ะมันเย็นเร็วมาก
ใช่ แล้วก็มีฮีเตอร์ด้วยนะ
อืม
ได้ใช้อยู่หรอกบ้านเราอะ
อ่า โอ้ ไม่เคยได้ใช้เลยฮีเตอร์อ่ะ
<laughs> ลองไหมลองไหม
อย่าร้อนมากเลย
ลอง
<laughs> ตอนนี้ก็ร้อนไม่ไหวแล้ว
ฮีเตอร์มีฮีเตอร์นะครับ เกียร์อัตโนมัติเพื่อนๆ ฝากความยินดีกับพนักงานออฟฟิศด้วย
อ่า
นอกจากคุณจะกดคลิกเมาส์ทั้งวันที่ออฟฟิศแล้ว
แล้ว
ขึ้นรถมาคุณก็มีปุ่มให้กดอย่างสนุกสนาน
มันจะอยู่ฝั่งคนขับเลยใช่ไหม
เนี่ ย คือจะเรียกว่า paddle shift ก็ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่
อ่า
paddle shift อ่ะ มันเป็นปุ่ม shift แล้วกัน <laughs> นี่เพื่อนๆ
ปุ่มชิดบวกลบ
เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
คือกดบวกลบได้เลยนะตรงเนี้ย
อืม แต่ว่าหัวเกียร์รู้สึกว่าหัวเกียร์มีรอยนะ จัดการให้ได้ไหมครับพี่ไม้
เดี๋ยวตรงนี้จัดการให้ มันไม่มันเป็นเหมือนเปื้อนคราบอะไรอ่ะ เดี๋ยวขัดออกอยู่นะ
อ๋อ เปื้อนคราบเนอะ
ใช่ ตรงนี้เป็นช่องเสียบบัตร2ช่อง
อืม
AUX USB ตรงนี้มีมาให้เนาะ
อืม
เฮ้ยแต่ชอบรุ่นนี้อย่างหนึ่งมันมีที่วางแก้วน้ำเยอะนะไอ้
นี่หนึ่งสองสาม
ดูดิ 2 3 แผงประตูอีก4 5ด้านหลังมีไหม
ด้านหลังมีอีกหกเจ็ด
มีอีก6 7 เออ
เออ เยอะ
เยอะ รุ่นนี้ที่วางแก้วน้ำเยอะ เรียกว่าเยอะเลย
อืม
นะครับ ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของเราดีกว่า
อ่ะ
ไฮไลท์
ไฮไลท์
เลขไมล์
เลขไมล์เออเราบอกนี่ว่าต้นคลิปว่าเลขไมล์เลขไมล์น้อย
มา
อ่ะ ดูเลขไมล์ทุกคน
เดี๋ยวจะหาว่าโม้
เลขไมล์คันนี้ 60,000
66,000แท้1,000,000%เช็คศูนย์ตลอดนะครับเช็คศูนย์ได้เลยตรงนี้
อ่าก็เหมาะนะเลขไมล์เนี่ยเพราะว่าเหมือนภายในมันใหม่มากๆเลยอะพวงมาลัยอย่างเงี้ยยังไม่ลอกเลยอะ
ไม่ลอกไม่ลอกปกติรุ่นนี้ถ้ามาเยอะๆนี่ตรงนี้ลอกเป็นเหมือนรอยหมาแท้
ลอกแล้ว ใช่ใช่
<laughs> อ่ะ
ด้านบนก็ยังสะอาดอยู่
ด้านบนหน่อย เอ้ยมีกระจก
มีกระจกให้ตรงนี้
มีไฟมีไฟ
เปิดได้
โอ้แบบนี้คุณแม่บ้านชอบ
แม่บ้านชอบ
แม่บ้านชอบเนี่ยมีไฟแต่งหน้า
เปิดไฟได้แต่งหน้า
ฝั่งนี้มีไหมอ่ะฝั่งนี้ไม่มีไฟมีกระจก
มีกระจกแต่ไม่มีไฟ
ถือว่าทดแทนกันได้นะครับมีช่องเก็บแว่นตามาให้อุ้ยน่าใช้
อ่า รถเพิ่งซื้อเข้ามานะเนี่ย
พูดถึง
สภาพยังกิฟอยู่เลยอ่ะ
มันน่าใช้เลยนะมันน่าใช้เลยนะเพราะว่าด้วยสเปซด้วยอะไรมาแล้วเนี่ยการนั่งขับขี่ผมโอเคกับมันนะ
อืม อืม
คือขับสบายแต่ ไม่ชอบตรงที่มันไม่มีที่วางแขนนี่แหละ
เนี่ยครับ
แต่เดี๋ยวน่าจะมีขายอยู่ไอ้ที่มันมาเสียบปั๊บเลย น่าจะมีใส่เพิ่มได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันหน่อยไหม
ใช่ โครงสร้างตัวรถ body เป็นยังไงไป
รถเพิ่งเข้าไปดูหน่อย หลายคนจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะว่ารถเพิ่งเข้าไม่น้อยคิดว่าคันนี้แป๊บเดียว
ใช่
ไปดูกันก่อนเลยใครดูคลิปนี้ก่อนก็จองได้ก่อนเลย
<laughs> อ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องการ body รถพี่ไม้ไปซื้อมาแล้วพี่ไม้เห็นรถแล้วไอ้ยังไม่เห็นรถ
มาไอ้พี่จะพาดู
ดูกันเลย
คันนี้
หัวน็อต
น็อตไม่ขยับ
ไม่ขยับนะ
พี่บอกแล้วตั้งแต่หลังรถละหลังก็ไม่ขยับหน้าก็ไม่ขยับ
อ่า
ไม่ขยับคือไม่เคยถอดเลย
แก้มก็ไม่ถอดเลยนะเนี่ย
แก้มซ้ายขวาไม่เคยขยับพี่บอกแล้วอย่าหาว่าพี่สอนเลยนะ
นี่ถามว่าพี่สอนสติกเกอร์แผ่นกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบนะ
ครบครับของเดิมฝาไม่มีจิกปลายนะฮะไม่เคยจิ้มไม่เคยอะไรแต่เมื่อวานนี้มีปัญหาเรื่องนึง
เรื่องอะไร
เมื่อวานนี้ผมมีปัญหาอยู่เรื่องนึง เอียนนี้ จังหวะที่กำลังก้มดูเลขเครื่องเงยขึ้นมาว่าปัง
อ๋อ โป้ง <laughs> มันยาวมากเลยนะ
มันยาวมากเมื่อวานมีปัญหากับเอียนนี้
<laughs> ประหลาดอยู่ยาวยาวยาวจริง
ก็เบื้องต้น body เดิมนะครับซอกเดิมเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คอะไรตะเข็บเดิมกิ๊บอยู่ครบนะครับแล้วเครื่องเนี่ยแห้งๆเลยหลายคนบอกไอ้ไมล์60,000จริงหรือเปล่าดูดิ
เดิม อืม
ปกติฟอร์ดรุ่นนี้ทำไมเยอะนี่เครื่องเยิ้มนะ
อืม
เห็นไหม ใสใสเลยคันนี้
ใส่มากสวยมากเลยดูดิเพิ่งซื้อมาแล้วเนี่ย
เพิ่งซื้อมาก็มีแค่ต้องเก็บรายละเอียดก็เรื่องสีอย่างเดียวเพราะยางก็ยังใหม่อยู่
เรื่องสี ยางใหม่
ยางยังใหม่ภาษี66ภายในก็สวยไม่ต้องทำอะไร นะครับมาสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดเรื่องของราคาราคาจะน้อยเหมือนเลขไมล์ไหมอยากรู้พี่ไม้อ่ะปิดห้องเครื่องก่อน
ราคา เอาปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปมาไม่เท่ ปิดยังไงวิธีปิดที่ถูกต้อง
วิธีปิดที่ถูกต้องนะครับปล่อยไปเลยครับประมาณ1คืบ
หน้า
เรียบร้อย ถ้าไปกดมันจะเป็นยังไง
โอเค มันจะบุบแล้วขาข้างล่างมันจะหักได้
มันจะบุบ ขามันจะหักนะครับทุกคน
โอเค ราคาบอสกระซิบมาแล้ว
น้อยเหมือนเลขไมล์ไหม
ใจก็อยากจะขายเลข3แต่เอางี้ขายกันถูกๆไอ้
อ่ะเท่าไหร่ว่าไปเลยพี่ไม้
299,000 บาท
เฮ้ย
290,000
เดี๋ยวนะรถ crossover นะ
ป้ายแดง ป้ายแดง 800,000 กว่าบาท
อันนี้ crossover
crossover
รถอเนกประสงค์ ปี 2010
2014.2015
เอ้ยปีก็ไม่ต่ำปีก็กลางๆ
ไม่ตามรถปีใหม่อยู่
ขาย299นี่ตกผ่อนเดือนละ
6,000 5,000 6,000 มันได้ดอกมันดันดอกได้ด้วยนะปีใหม่อยู่โอเค
5,000 ใช่ 5,000 6,000 ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยปี15
โห
ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม
คือเอาจริงๆรถรุ่นนี้เกรดมันคือแบบ ราคาเกือบล้านอะ ป้ายแดงเกือบล้านวันนี้เราขายเพียง 299,000 บาท ผ่อนเดือนละ
5,000 บาท
5,000 บาท
ดอกเบี้ยถูกด้วย ได้เลขไมล์น้อย โอ้โห
การันตีนะคันนี้รถบ้านแท้ 1,000,000%
อันนี้คุ้มนะ ใครที่หาอยู่นะ
คุ้มมาก
เด็กจบใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เรียนจบเนี่ยช่วงนั้นกำลังจบใหม่กันหารถไว้ใช้
เพิ่ง เริ่มงาน อันนี้เหมาะมากเลย
แล้วได้ความปลอดภัยด้วยคือ ออปชั่นอะไรเงี้ยรถยุโรปอะเนาะไอเนี้ยคือรถแบบยุโรปแท้เลย
เพราะว่าไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้าย
รถเมการถเมการถเมกา
รถอเมริกา
เดี๋ยวดราม่าใน TikTok มากันอีกรถ
ว่ามันไม่ใช่ยุโรปนะ
ฟอร์ดมัน
มันอเมริกาเหนืออเมริกาใต้
เมกาอเมกา โอเคฟอร์ดเมกา
โอเคก็เรื่องต่อไปก็เดี๋ยวป้ายทะเบียนจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับ
โอเค จะไปเปลี่ยนกรุงเทพ
ป้าย ภาษีเดี๋ยวเราจัดการดูให้ แล้วก็เรื่องของรายละเอียดรถเดี๋ยวเราปรับสภาพให้เพราะรถเพิ่งมา
ใช่
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว เหลือแค่คุณจองหรือเปล่า แค่นั้นเอง
จองเท่าไหร่
จอง
999 บาท
999 บาท ทำเรื่องไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน
ได้คืน
ไม่ต้องเดินทางมาเลย
จัดผ่านได้คืนด้วย
จัดผ่านก็ได้เงินจองคืน
ผ่านแล้วทำไงไม่สะดวกมารับ
ไปส่งให้อีก
ส่งถึงบ้าน
โอ้โห ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะ ปัตตานีไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
บอกให้ขอโม้หน่อย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปส่งที่แพร่ด้วย
<laughs> ไปแพร่อีก
ก็ตรงนี้ดูแลให้จบๆเลย
ก็ จบเลย
นะครับ
ดูคลิปนี้คือรู้เลยว่ารถคันนี้น่าใช้ ราคาดี
ก็ คิดว่าหลายๆท่านก็เริ่มลังเลละ
ลังเลละ หาข้อมูลรอเลย
โอเคใครชอบคันนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่ไหนไอ้
ติดต่อหาไอซ์ได้ที่เบอร์ 097-229-3857 เบอร์พี่ไม้
0979917113 นะครับ
หรือจะติดต่อไปที่เพจร้านของเราครับ
หรือ
รถมือ 2 ฟรีดาวอัมโฮมคาร์
รถมือสองฟรีดาวอัมโฮมคาร์
แล้วก็ถ้าชอบคันนี้ ฝากกด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วย
กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพราะว่าจะมีรถใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวมีอีกหลายคันใช่รอชมได้เลยทุกคน
มีเยอะเดี๋ยวมีอีกหลายคันเลยเดี๋ยวมีอีกหลายคันเลย ตอนนี้จีบๆไว้หลายคันละเดี๋ยวไปล่ากัน
โอเค
โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อัตราเร่งกันนะครับนั่ง3คนเปิดแอร์ตอนอากาศร้อนๆตอนบ่าย2 บ่าย 3นี่แหละมาพร้อมยังเช็คเช็คเอา
ร้อยยังร้อยยัง
ยัง
ร้อยยัง
ได้90เอาพอ
มันถึงโค้งนะทุกคน